ไม่ได้ดึงขึ้น
แล้ว เดี๋ยวเราก็ไป ทุกคนคะแล้วเราก็ขึ้นเขาใหญ่นะคะ อันนี้เจ้าพ่อเขาใหญ่ นี่เป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะทุกคน โหคนเยอะมากคน เยอะมาก ไปเลยทุกคน อุ้ยลิงมันนะ ลิงอ่ะ
สวยมาก
สวยมาก ทุกคนดูลิงนะทุกคน ทำไมอ่ะ ใครอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลครับผมวันนี้เรากับลูกสาวครับเดินทางมาเที่ยวเขาใหญ่ครับผมเป็นครั้งแรกครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลครับผมคลิปนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆเนาะครับผมผมไม่รู้ว่ามันจะสุดแค่ไหนครับ เราไปแค่ที่เราทำได้ครับกับบรรยากาศธรรมชาติครับผมเดี๋ยวผมให้ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับผมสวยงามครับผมฝั่งนี้ก็เป็นภูภูเขาครับ งามเลยไปเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเนาะ ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับท่านผู้ชม ก่อนเดินทางเราก็ชมบรรยากาศครับเป็นธรรมชาตินะครับผมแห่งสวยงาม เนาะ ต้นไม้ใหญ่ครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเนาะ กับบรรยากาศที่ เราแบบอยากมาอยู่ครับสบายครับเย็นสบายผ่อนคลายครับผม วันนี้เราก็พาลูกสาวมาเที่ยวครับนานทีนานแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่ผมมาขึ้นเขาใหญ่ครับผม ไปเรื่อยๆครับ วันนี้เราก็เติมน้ำมันเต็มถังครับ เรามาถึงจุดที่สองครับ บริการนักท่องเที่ยวอีกสามสิบกิโล กี่ไหม ขึ้นบนบนก็ได้ โอเคครับวันนี้เราก็มาถึงจุดที่สองครับผม เป็นจุดที่ชมวิวสวยที่สุดครับ อย่าถูกรถเขา เดินถ่ายกันแหละ เออเดินถ่าย ออก
ต้องออก อ๋อออก
ต้องล็อกคือเป็นรถ ถ่ายบรรยากาศก่อน นี่ครับบรรยากาศที่สวยงามครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากครับผมมาจุด มาที่สูงครับบรรยากาศดี แบตหมด วันนี้เราก็แบตหมดหนึ่งก้อนครับ ก็ถ่ายมายาวๆเลยท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพอเลาะ Channel ครับ อันนี้ครับท่านผู้ชมเป็นจุดน้ำตกเหวสุวัต ก็จุดชมวิวทัศน์ผาเดียวดายครับผมจุดชมทิวทิวทัศน์ ผาตรอมใจครับ ไปไปดูครับ ฮะ เอาแล้ว เราต้องเที่ยวเยอะมากครับผมเขาถ่ายกล้องถ่ายรูปเนาะ ไป เร็ว นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู จุดที่สวยงามที่สุดนู้นครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เป็นธรรมชาตินะผมสวยงามครับ นี่ ผม นักท่องเที่ยวครับผมเที่ยวเยอะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันหยุดพักผ่อนครับผม เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนเนาะ